มันมีความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการประกาศกันไว้ว่าไม่เกิน31ตุลาคมนี้ทุกพื้นที่ของภาคเหนือจะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ
ใช่อย่างน้อยนะตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 90% วันนี้29แล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันก็เหลือแบบนิดนึงนะครับแต่เขาก็คือถือว่าก็เขาบอกว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ฟังดูก็
ก็เป็นไปตามที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้
ใช้ได้อยู่นะฮะซึ่งเขาก็พยายามกันเต็มที่นะครับอันนี้ก็เปิดเผยออกมาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีหน่วยงานต่างๆกระทรวงการคลังด้วยนะครับรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐบาลต่างๆที่อยู่ในกำกับก็เข้าไปให้ความรู้ช่วยเหลือเรื่องของมาตรการการเงินต่างๆนะครับกับประชาชนในพื้นที่
ค่ะ นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของโครงการที่เขาใช้ชื่อว่าเที่ยวไทยไปต่อได้ให้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีใน2ส่วนบุคคลธรรมดาและบริษัทที่ไปจัดสัมมนาคือตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการฟื้นฟูหลังจากนั้นอยากให้หลายๆคนไปทางเหนือกันเยอะๆแล้วก็ตอนนี้ยอดดอยค่ะลบลงไปอย่างต่ำ3องศาละ
ครับผม ครับ
และพี่อ้อยเห็นในภาพ
หลายดอยเหลือเลขตัวเดียวแล้วนะ
ใช่เห็นในภาพก็แบบว่ามีคนขึ้นไปเที่ยวทางเชียงใหม่เชียงรายกันเยอะขึ้นอย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นการชดเชยคือมันไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดแล้วค่ะแต่มันก็ทำให้ มันช่วยกันได้บ้างบางส่วนก็ยังดีนะคะ
ครับ ส่วนเที่ยวไทยไปต่อได้เนี่ยเดี๋ยวรอรายละเอียดนะครับตอนนี้คือเขาหารือนะครับแล้วก็เตรียมที่จะออกมาตรการนี้เพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
นะครับย้ำอีกทีนะก็เผื่อจะ plan จะได้ลองดูนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับทั้งบุคคลธรรมดาและบริษัทที่จัดสัมมนานะครับแล้วถ้าหากว่าไปจัดที่นี่
อืม
นะครับในพื้นที่ที่เขาเดี๋ยวจะประกาศออกมาตามเงื่อนไขจะสามารถหักลดหย่อนภาษีได้2เท่าเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ หรือแม้แต่ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้คือโครงการคนละครึ่งตอนแรกก็คิดว่าถ้าเกิดไปเที่ยวทางเหนือแต่โครงการคนละครึ่งนั้นเนี่ยคือ400นะ คนละครึ่งคือถ้าสมมติมีงบ800บาทที่ไปเที่ยวเขาทางรัฐจะจ่ายให้400
เราจ่ายครึ่งครึ่ง
ครึ่ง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 
ครึ่งครึ่งเลยเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งโครงการเดิม 60-40 เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้น
ครับ
เนี่ยมันแล้วแต่ว่ายอดขนาดไหนก็ตามทีแต่อันนี้คือ400
ใช่
นะคะ
แต่แล้วก็อันนี้คือครึ่งครึ่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
Green Morning Show.